สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ การแนะนำวิธีการปฏิบัติขับร้องเพลงไทยในวันนี้นะครับ จะนำเสนอในบทเพลง ขอมทรงเครื่อง2ชั้นนะครับ วันนี้มาถึง2ชั้นแล้วนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอให้ ไป ดูกันที่โน้ตเพลงเลยนะครับ2ชั้นก็จะแบ่งออกเป็นเที่ยวแรกกับเที่ยวกลับนะครับ ในคลิปนี้จะแนะนำไปทีเดียวเลยนะครับ เที่ยวแรกแล้วก็เที่ยวกลับด้วยนะครับมาเริ่มกันเลย ดนตรีก็ส่งมา แล้วจึงอย่างนี้เลยนะ เนื้อเพลงมีว่าแล้วจึงจัดแจงแต่งกายให้ละม้ายแม้นไทยเช่นว่ามีแค่นี้ มีทั้งหมดกี่บรรทัดเอ่ย5บรรทัดนะครับ พร้อม เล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  เล เล แล้วจึงจัดแจง ที่หนึ่งถึงเอื้อนเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปลมที่สอง แต่งกายแค่นี้ลมที่สอง แต่งกายเป็นลมที่สามนะ เอางี้ก่อนเดี๋ยวระบายให้สีฟ้าก่อนเดี๋ยวสีเทาค่อยตามมา ต่อไปสีเทา ให้ ละไม้ นี่สีเทา ต่อไปสีฟ้าลมที่ไหนแล้วไม่รู้ว่าเป็นสีฟ้านี้ แม้นไทย นะครับอย่างนี้ ทบทวนมาสักทีหนึ่ง แล้วจึงจัดแจง แต่งกาย ให้ ละไม้ แม้นไทย ต่อไปสีเทา ไม่ใช่ หายใจ ต่อไปสีเทา เช่น ว่า อ้าวมันต่ำใช่ไหมรู้สึกว่าครูร้องแล้วก็ต่ำต่ำใช่ป่ะ มันเป็นเสียงของนักเรียนหญิงนักเรียนหญิงร้องต่อกันมาได้เลยแต่สำหรับนักเรียนชายนักเรียนชายต้องปรับตรงนี้ลงมา ขึ้นไปสูงตรงนี้นะ เดี๋ยวจะร้องมาให้ฟังอีกครั้ง นะครับ ขอระบายสีให้ก่อนแป๊บหนึ่ง นักเรียนก็สำหรับเรื่องการ พลิกแพลงนะช่วงเสียงเนี่ยเราอาจจะ ไม่เหมือนครูเป็นนักเรียนหญิงตามหรือว่านักเรียนชายตรงไหนที่ขึ้นเสียงสูงได้แต่ว่ามันก็จะไม่หนีจากครูไปเท่าไหร่อ่ะนะสำหรับนักเรียนชายนักเรียนหญิงเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น ไปตามที่อธิบายนะครับ นักเรียนต้องรู้จัก พลิกแพลงเองด้วยนะครับเมื่อกี้กำลังจะอธิบายตรงว่านักเรียนชายใช่ไหม หายใจ เช่นว่า นี้นะครับขึ้นเลยตรงนี้ สูงอยู่นี่ ต่อไปเที่ยวกลับ ร้องเหมือนกันเลยนะครับ ใน มีอยู่ไหมเสียง เลือกสรร อาวุธ ครับ ต่อไปสีเทา สาตรา นักเรียนสามารถทำลมเดียวกันเลยก็ได้นะ เนี่ยเมื่อกี้ท่อนหนึ่งเที่ยวกลับเที่ยวแรกครูทำแบ่งให้ แต่ถ้าเกินพอนั่นก็ทำเลยไปถึงสาตราเลยแล้วก็หายใจทีตรงนี้เป็นสีฟ้า ซ่อน ใน มาถึงนี่ กายา ยาวมานี่ ต่อไป มันห่างกันนะครับที่ตรงเนี้ยหมายความว่า หายใจสักทีนึงก็ได้แต่ถ้าจะไม่หายเลยก็ แล้วแต่ก็ได้เหมือนกัน ถ้าไม่หายมันก็จะต่อเนื่อง แต่ถ้าหายมันก็จะทำให้เกิดการให้เห็นว่าอ๋อเนี่ย มันคนละวรรคกัน มันก็จะมีทีท่าขึ้นไปขึ้นใหม่ตรง ก็ได้เหมือนกันทำได้ทั้งสองแบบนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นช่วงที่ยาวอะไร นักเรียนสามารถทำลมเดียวก็ได้ นะครับหรือถ้าจะแบ่งก็สามารถแบ่งได้เพราะว่า อะไร เอื้อนมันห่างกันนะครับมันไม่ได้กระชั้นชิดเพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาเรื่องของรอยต่อ ผู้หญิงไปเลยนะ ต่ำ เรียบร้อย จบแล้วนะครับสำหรับ เที่ยวกลับ แค่นี้เอง <coughs> สั้นๆนะครับของทรงเครื่อง ก็เป็นเพลงหนึ่งที่เพราะนะครับ มาทบทวนใหม่ตั้งแต่เที่ยวแรกนะครับแล้วร้องไปเลย เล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  แล้วจึงจัดแจง แต่ง กาย ให้ ละไม้ แม้นไทย เช่นว่า ต่อไป ท่อนเที่ยวกลับ เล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  เลือกสรร อาวุธ สาตรา ตอน ใน กายา เรียบร้อย ก็จบนะครับสำหรับเพลงขอมทรงเครื่องสองชั้นทั้งเที่ยวแรกและเที่ยวกลับครับ